กราบสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พสมองสุบอนว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาว กราบสบายดีพี่น้องว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศกราบสบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อก็ซ่องแม่ขิงคำบ้านนาพี่น้อง เฮาอันสิพาพี่ไปน้องไปเบิ่งหน้าเพิ่นคลอดแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นเพศหญิงเพศชายพี่น้องจ๋าลุ้นนำกัน เฮ็ดสิพา พี่น้องไปเบิ่งในห้องคลอดนะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิได้หญิงหรือชาย สิได้หลานสาวหรือหลานชายพี่น้อง มี เอฟ ซี เพิ่นก็ถามเข้ามาว่าทะเบียนรถ ของน้องชายนะอีหยังพี่น้อง ทะเบียนรถที่หน้าเพิ่นนั่งมาคลอดลูกนะพี่น้อง ถ้าแม่นว่าไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งถ้าไปโรงพยาบาลเมืองจำพรนะพี่น้อง สงสัยสิได้ค่ารถ อันนี้ก็เลยสิออกแล้วเพิ่นก็เลยมาแวะโรงพยาบาลนั่นเมืองสองคอนซะก่อนพี่น้องถ้าไปเมืองจำพรนะคลอดค่ารถแน่ๆพี่น้อง ทะเบียนรถเพิ่นก็ ศูนย์เจ็ดสองสามพี่น้อง ทะเบียนรถที่หน้าเพิ่นนั่งคลอดมาเนาะ ไปรุ่นไปเบิ่งไปซ่อมนำกันพี่น้อง ออกแล้วพี่น้อง
มัดกัน
ยินแต่เสียงแง่ๆอยู่ ตีห้าสิบนาทีพี่น้อง กำลังรอหลับดานอยู่พี่น้องหน้าห้องคลอด แต่เพิ่นก็ได้ง่ายเนาะ คลอดง่ายได้เนาะ มาหอดบ่หอดสิบนาทีเนาะ มาหอดโรงพยาบาลประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีอะพี่น้องก็คลอดแล้ว ออกมาก็หายคักเลย แต่บ่ฮู้ว่าสิยิงหรือชาย เบ่งจักสิว่าจั่งใดเนาะ
แข็งแรงพอไปหาหมอแล้วแข็งแรงอยู่ ได้งานอยู่ มันบอก
เพิ่นว่า ไปหาหมอบ้านนี่บ่
บ่ซื่อ
ไปหาหมอเมื่อคืนนี่
บ่ได้ง่าย
ที่แรกว่าสิได้ผ่าเนาะ แต่หมอเพิ่นว่าแนะนำว่าคลอดเองก็ได้ง่ายพี่น้องแต่ง่ายๆสมเพิ่นว่าแหละ ภาษาถูกบุญเนาะ
ถ้าว่าถ้าว่าก็มันมาเฮาผ่า
ถ้าคิดว่าสิผ่าและห้องลูกกัน ห่างกัน ประมาณสามปีเนาะ
สิบแปดปี
สิบแปดปีก็เกือบเท่าหมดเลย แม่โมวิก็จนได้โมวิพี่น้อง แม่โมวิน่ะเป็นลูกสาวหลาเพิ่น
โม่เนาะเฮาออก
โมวิน่ะเป็นหลานเป็นหลาน ฮะ อ่า รุ่นถาลานออกมาพี่น้องถ้าเบิ่งหน้าลานนับกันเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาแล้วพี่น้องจะ ลานสาว ท่านหมอว่าได้ลานสาว ได้ สองโลหกขีด พอดีวันที่สองพฤษภาเนาะพี่น้อง ได้ลานสาว โอ้ขี้หายขี้หายออกมากะ ขี้หายคนขี้หาย มาอยู่ผักของคอดพี่น้อง
ตำพออ้อมซื่อๆ กระยากระยา โมเมนของเราเราซื้อศพหนึงมันอยู่ในแล้วไปลงเอาของเรามาตุ่มให้แล้วเอาของเจ้ามาส่งคืน
ไปทางก็สั่ง
เหลือศพหนึง
เพิ่นออกมาเลยพี่น้อง
บ่ต้องมุนมอนไหน
จะบอกให้มุน
มวยมูน
นอนตรงรถวะ บรรยากาศในห้องคลอด เพื่อเพื่อล่วงเนาะ
จักโล
สองโลหก อะไรขี้หายฉันบึนตามาเมาไว้
น้องขั้นนะสามโล
เออ
เอาบ่ผมเลย
นอนเหยียดเลยแหล้ว
อ่ะมาไปอยากนะไม่อยากเบิด
มาอยู่กันอย่า
ถือไว้
ให้มาเลี้ยงนะ
หายเก่งแท้
จะเป็นเรื่องห่วงอยู่นะ
ๆเป็นได้บัดนี้ชาวเจ็บ
เขาไปจะเกี่ยว
ข้างมาในรถเนาะ
เขาไปกี่แล้วคนเจาะเออนะ
เอาอีกผู้หนึ่ง
เดี๋ยวแบบปวดฉี่
บัดนี้อย่าให้มันลง อย่าหล่ออย่าลง ลงมากับขี่หายแน่เลยนะ
แต่เราลงมากับมีตรงนี้
ใครอยุผู้หญิงได้ลูกสาว
มึงบอกมีใหญ่ด้วยแม่มึงไหนล่ะ
มันโทรบอกเขาเนี่ย
ฮะ
มันโทรบอกอีกคน
ไหนละมากระยาได้เลยนะ
ได้มาแต่ว่ามึงมันสิกินอย่าง มึงโทรบอกกระดองกระดอง
โอ้ยเขาหนึ่งมาทิศหนึ่งแล้วบอก เขาหนึ่งมาทิศ
เอามาแล้วเขานะโอ้ยขันมาเราตรงมา
เด็กจะมาสักยาเด็กหน่อย
บ่ต้องมาบ่ต้องมาแม่ว่า
เออเราแข็งแห้งดิ
เมื่อเลย
ล่วงแล้วเขาเจ้าก็ให้เมื่อ
มันจะโทรบอกกับเขาแล้วก็มันให้มันมา
ถ้าให้ให้หาเตรียมยังไว้ อยู่ไพ่บ่หรือกินยามเย็น
บ่อยู่อันน่ะ แต่หวาน
เออ อยู่หวานเนาะ อ้าวห้างไม้เลย
หาใหม่ก็กิน
ยามัน
หาใหม่กับป้า หาใหม่ซื้อมาไว้
หาใครอยู่คือบ่ได้เป็นหยังเลยเนาะอ๋อเนาะ
เอาวิทย์เลยก็แห้ง
มีแห้ง <laughs> ตอนนี้ในรถน่ะนะ
แล้วอยากหายเพราะว่า บอกมันชวนเบ่งแต่อยู่รถ
แต่กิ้งคนอะไรเนาะ
<laughs> ตอนอยู่ในรถมันก็โอ้ยอันนี้คือเป็นตาสร้างแท้ เฮ็ดฟีวีอยู่แม่พี่น้องหมู่เพิ่นได้เข้ามาได้เลย
มันแบบว่า
เออคือยังบ่ได้เมื่อ
โอ้คอยพาข้อนี่ถึงว่าสามสี่มื้อเออ
ผ่าบ่ เออคันผ่าน่ะก็ประมาณสามสี่มื้อ
ยังลุกนั่งบ่ได้อยู่
สามคืนจะเข้าเมื่อจะบ่จัง
บ่ได้ดอกห่าน่ะเป็นทิศ
อืมอืม
อืม การเด้อีที่นั่งอยู่นั่นเป็นทิศคือกันนะ
อ่านมาวันวันมาวันคานวันจันทร์ก็บ่แล้ววันจันทร์คานไปได้เมื่อ
อืม
เพื่อเพิ่นผ่าน่ะ
ได้นะเขาว่านะมัน
เห็นเราก็จะงับตัวของมันได้
ได้ดอกเขาเขามาคุบอกไปเจ๊คนนี้ ไปเที่ยวก็ไปเที่ยว
เกิดมาก็กินแหละพี่น้อง กินนมแล้วเพิ่นให้
ทำนี้กินอิ่มมันก็เนาะ
อยากกินนม
ทำยังไงกับเวลาเฮินมันเอียซะ
เอานมให้กินเลย จนสิเบิดเต้าหนึ่ง เกิดมาก็กินเป็นโลดเด้อ มันกำลังดูด
ป้ากันหายไปหึงเนาะ
<laughs>
เอาเราคนบ่มีเต้าอย่าเราไปซื้อเต้านะ
บ่เออเฮาซื้อมา
เออ
กระทานมน้ำพ่อพ่อไปเอานมบ่มา แต่เพิ่น หมูเอาให้ เบิดบ่จักเลย คันได้กินแล้วก็สิหลับแล้วบัดนี้
รับ จะจะต้องซื้อสองเต้าลูกเด้อเพราะว่าเต้าหนึ่งเขาใส่น้ำได้บัดกินนมแล้วเขาก็เอาน้ำให้เพิ่นแจะล้างปากให้มันคอจังบ่แห้ง
แม่น
แต่เต้าเดียวก็ สะเข้าปากเข้าปาก
แต่สิไปซื้อเอาอีกเต้าหนึ่ง
เออเออเออจักหน่อยจักหน่อย กินข้าวแล้ว
อืม
ใช้แพรออกมาจะ แพรออกมาเสร็จน้ำลายแล้ว
เออออกอยู่เพื่อนกระเป๋าเนี่ย
โอ้กินนมอิ่มเลย หลับแล้วบัดนี้
คือสิบ่หาย
บ่
ตะกี้ละหายอยู่แอะ
อะไรยังว่าลูกปลายกันหายอยู่เบิดคืน
<laughs>
แต่สิตนกัน ถ้าเพิ่นแอะบ่อน
เพิ่นสิดูดมือนะเพิ่นดูดมือ
เกิดออกมาเขาจะเอาไปปรุงไว้แล้วนะก็หายอยู่
บัด หายหายคือกันมันก็จะเอาไปนำ
ให้ตั้งแต่อยู่ในห้องคลอด
เออออกมาแล้วก็หาย
ถ้าแต่เกิดออกมา
เออ
บ่ออกมาวิทย์มาแต่เขาจะแห่หายอยู่ว่า
รับแล้วบัดนี้กินแล้วรับ
น่านหาวแล้ว มีแต่สิเด้อ
เอาไปใส่ตะเกียงเลย
อุ้ยเอียเอีย พากันหลับแล้วพี่น้อง ลูกกันหลับแม่กันหลับ เมื่อยเนาะ เอามานั่งเผาอยู่
เพื่อไอ้มันคือไม่ปีนี้แล้วก็
แต่ว่าหัวหมอไปจะกลับบ่มื้อนี้พี่น้องรอลุ้นนำกัน ตอนบ่ายๆพู้นแหละ พอหัวหน้าเพิ่นก็แข็งแรงแล้ว แปลว่าเพิ่นว่าคลอดออกก็แบบ บ่คือบ่ได้เจ็บหยังนี่เพิ่นว่าพี่น้องดีขึ้นแน่แล้ว
ไปจะไปอันนั้นไปเอายา สียาตลาดเลยด้วยตลาดติดหัว
ฝนก็ยังตกอยู่ ห้องคลอดก็สิมีสองห้องพี่น้อง โต๊ะโต๊ะหม้องเราอยู่ก็มีอยู่สามสองคนอยู่ ฝนก็ยังตกแฮงแฮง ยังเมื่อบ่ได้พี่น้อง หมอเพิ่นให้ออกตอนบ่ายๆคันได้คันสิได้เมื่อ คันบ่ได้เมื่ออาจสิเป็นมื้ออื่นเช้าพี่น้อง พอเพิ่นก็แข็งแรงแล้วก็สิเมื่ออยู่ ไผอยู่เรือนเนาะ มาอยู่กรรมพี่น้อง เอาละพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องกลับสบายดีพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้อง อย่าลืมซื้อหวยกันนะจ๊ะ ทะเบียนรถศูนย์เจ็ดสองสามพี่น้องแล้วก็ร้านสาวเกิดนะ ตอน ตีห้าสิบนาทีพี่น้อง วันที่สอง เดือนห้าปีสองพันสองจ้าจะเอาเลขตัวใดนะพี่น้อง <laughs> ลุ้นนำกันพี่น้องจ้าไปแล้วขอ เอฟ ซี ทุกท่าน สกโศกมันมันเฮงเฮงรวยๆ ถูกหวยกันสุขผู้สุขคนเลยพี่น้องจ้าไปแล้ว สบายดีพี่น้อง